อันนี้ชัดเลยว่าเป็น BM 21
ยิงจากเครื่องยิง BM21 ครับ เหลือเป็นส่วนหางก็คือสามารถทำให้เสียชีวิตได้นะครับก็รัศมีการทำลายสูงสุดก็ประมาณ800 เมตร
เจ้าหน้าที่เผยหลักฐานชัด พบชิ้นส่วนจรวด บีเอ็ม 21 ของกัมพูชา ถล่มปั๊มน้ำมันที่ศรีสะเกษติดตามเรื่องราวนี้ได้ในข่าวสดจุดเกิดเหตุวันนี้ค่ะ
อันนี้ชัดเลยว่าเป็น บีเอ็ม 21
ยิงจากเครื่องยิง บีเอ็ม 21 ครับ
เราเจออันชิ้นเดียวหรือว่าเราเจอชิ้นส่วนอื่นๆด้วยคะ
ตัวนี้เป็นชิ้นส่วนใหญ่ที่สุดที่เจอครับเหลือเป็นส่วนหางครับผม
อ๋อเป็นส่วนหาง
ส่วนอื่นมันจะแตกเป็นสะเก็ดหมดครับ ครับผม
ซึ่งตัวนี้เราเพิ่งเจอหรือเปล่าคะ
ตัวนี้เจอในวันที่เข้าตรวจครั้งแรกวันที่เข้าเคลียร์ครับ
เจอไปแล้วชิ้นหนึ่งใช่ไหมพี่ตรงนั้นอ่ะ
ตัวเดียวกันครับ
อันเดียวกันเป็นชิ้นส่วนเดียวกันใช่ไหมฮะ
ครับผม ครับ
ค่ะแล้ววันนี้เรามาแล้วเราเจอเพิ่มเติมด้วยไหมคะชิ้นส่วน
เพิ่มเติมยังไม่มีครับเพราะว่า เจอชิ้นใหญ่สุดก็คือตัวนี้ที่เหลือครับผม
ที่อย่างพื้นที่อื่นๆเจอลักษณะนี้บ้างไหม
ก็มันจะแตกไม่เหมือนกันแล้วแต่ความสมบูรณ์ของวัตถุระเบิดที่ทำงานนะครับบางครั้งก็แตกหมดไม่เหลือสภาพนี้แล้วแต่ครับมันจะไม่เหมือนกันทุก แต่ละที่นะครับ
แต่เราดูรู้เลยว่าถูกยิงมาจาก BM
ก็ต้องดูสภาพ ที่เหลือถึงจะ คาดการณ์ได้นะครับ ถึงจะ ระบุชนิดเบื้องต้นได้นะครับ
BM 21นี่ใส่ชนิดจรวดเลย
คือเป็นเครื่องยิงครับ บีเอ็ม 21 ก็คือเครื่องยิง
เครื่องยิงแต่ใส่ได้หลายดอก
ก็แล้วแต่จรวดที่ยิงก็คือขนาดประมาณ122มิลลิเมตรที่ยิงออกมาก็เป็นเขาเรียกว่าลูกจรวดนะครับยิงออกมาแล้วก็ ตกกระทบแตกกลายเป็นสะเก็ดระเบิดครับ
อานุภาพการทำลายของตัวระเบิดตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้รัศมีการทำลายก็ประมาณไกลที่สุดก็ประมาณ800 เมตรเลยนะครับ พื้นที่เสี่ยงหมดนะครับในพื้นที่ที่ตกประมาณ800 เมตรเนี่ยเสี่ยงหมดนะครับคือไกลสุดระยะไกลสุดแต่ระยะที่อันตรายฉกรรจ์ ก็ประมาณรัศมีประมาณ50 เมตรนี่อันตรายมากนะครับ ก็คือสามารถ ทำให้เสียชีวิตได้นะครับก็รัศมีการทำลายสูงสุดก็ประมาณ800 เมตร
อ๋อแล้วที่ตกลงไปแล้วเกิดเพลิงไหม้ในร้านสะดวกซื้อนี่มันเกิดเพราะตัวนี้หรือว่าจะเกิดเพราะอย่างอื่นไหมครับ
ครับ ตัวนี้ก็มีส่วนทำให้ เซเว่นมันจะมี
พวกเชื้อเพลิงอย่างนี้เหรอฮะ
เป็นร้านค้าครับเป็นมีเชื้อเพลิงเพิ่มเติมครับมันจะสะเก็ดไฟเพิ่มเติมทำให้ลุกไหม้ได้ครับ
โดยเบื้องต้นนะคะ ชิ้นส่วนดังกล่าวจะถูกส่งต่อให้กรมสรรพาวุธตรวจสอบอย่างละเอียดค่ะ โดยจรวดดังกล่าวนะคะ ในประเทศไทยของเรายังไม่มีประจำการ เราจะติดตามเรื่องราวนี้กันต่อ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับข่าวสดจุดเกิดเหตุค่ะ
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ